ดี ผมชอบ โดยเฉพาะแดนเซอร์ผู้หญิงสองคน โอ้โห งานดีมาก ผมบอกเลยพี่ ผมไม่ตอนเลย ผมไม่ได้ดูพี่เลยจริงๆ ผมดูแต่แดนเซอร์
หากว่าเธอยังรัก ยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจน้อยคอยเรื่อยไป หากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
เดี๋ยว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 คนไหนคนไหน
ผมดูคนนี้ฮะ
ไม่ใช่แดนเซอร์คนไหน
คนซ้ายครับ
เอออ่ะก็คนละคน
โอเคจับมือนะ
พี่ป๋อง
เสียใจถ้าหากว่าอยากจะกินน้ำใต้ศอกสีก็ตามใจ
ผมไม่ถือผมไม่ถือฮะแต่ผมบอกเลยว่านี่คุยซานี่ว่า อันนี้ยากมาก คือเพลงคุกเข่าที่ว่ามันยากอยู่แล้วเนี่ยพอมาทำเป็นลูกทุ่งมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ยังบอกให้น้องฟอร์ดมันเสี่ยงมาก แต่ว่าพี่ศรีก็ทำได้ดีนะ <laughs> ชอบฮะสำหรับโชว์ครั้งนี้
ขอบคุณพี่ป๋องครับ อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย เอาเออเออเออเอยเออเอยเออเอย กิ้งก่ากิ้งกือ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  เมื่อเธอเลือกไป กับเขา ฉันขอคุกเข่า เฝ้า รอรอรอเธอ